เอาเลยพี่บรรเลงเองเลย สไตล์ผมหยิบอย่างเดียวแล้วจ่ายตังค์ทีหลังเอาไปห้าบาท
สามร้อย
ตังค์มา ก่อนจะนิ่งพี่ก็กิ้งมาก่อนอะ เอาพันห้าพี่
แปดร้อยนะลูกพี่
เอาตังค์มา สองบาท
ใบหนึ่ง
เอาตังค์มา เฮ้ยเดี๋ยวนี้ป๋าป๋ากูไม่เหมาแล้วเหรอ นี่นี่มันระดับระดับป๋าเป๋าหวงเลยเนี่ย ระดับป๋าหวงไม่กล้าเหมาแล้วอะ เดี๋ยวของที่เด็ดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันงาน ศูนย์ราชการครับงานป่ายับนะเดี๋ยวเราไปผมเตรียมมาแล้วชุดใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งปันที่วัดกระทิงลายก่อนถ้าชุดนั้นมาหายเละเทะเลยครับเดี๋ยวเราไปเจอที่งานประกวดพระกันเอ้ยงานประกวดศูนย์ราชการเนาะของป่างานป่าครับงานป่ายับจัดเดี๋ยวเราไปเจอที่งานนะเสาร์หน้านะเดี๋ยวเจอกันครับ อ่าสวัสดีครับผมวัสถินนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยวันนี้เราก็มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับที่วัดกระทิงลายคนน้อยมากผมไม่ได้มาประมาณสิบ สิบกว่าอาทิตย์นะที่ตลาดนัดพระเครื่องวัดกระทิงลายนะครับวันนี้วันศุกร์เนาะก็เดี๋ยวมาแบ่งปันพระเครื่องกันวันนี้คนโคตรน้อยเลยหรือว่าเป็นผมไม่ได้มานานเลยคนเงียบเหงามากเลยนะ นะครับวันนี้ก็มีตอนแรกพระหมดไปแล้วแหละแล้วก็เพิ่งไปเหมาพระมาวันพุธนะครับแล้วก็เมื่อวานวันพฤหัสแบ่งปันพระเครื่องหน้าร้านแล้วก็ยังพอเหลือเดี๋ยวเอามาแบ่งปันถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่ามาแบ่งปันพระเครื่องที่วัดกระทิงลายบรรยากาศเป็นยังไงไม่ได้มาเป็นสิบอาทิตย์ละ เดี๋ยวรอขนพระลงก่อน เดี๋ยวดีครับ
ถ้ากาแฟของพ่อจะติดตามของพ่อนี่มันแหม่มัน หายเลยเว้ยเนาะ
ดูได้เลยพี่เอาเลยพี่บรรเลงเองเลย สไตล์ผมหยิบอย่างเดียวแล้วจ่ายตังค์ทีหลัง เดี๋ยวหยิบกลับบ้านเลยก็ได้นะตามใจเลย สวัสดีครับพี่
อย่างเงี้ยขายอันเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ซื้อมา
อ๋อไม่ได้ขายผมเก็บเป็นคอลเลคชัน แขวนตามผนัง
ขาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเลยครับบรรเลงเลยครับพี่ อยากซื้ออะไรหยิบเอาเลย
เตือนกันเยอะไง
อ๋อ เอาเลยครับอัดอัดอัดเลย เอาคนกระเป๋าเอาใส่กระเป๋าด้วยนะพี่ คนละคนองค์สององค์ก็ยังดี ไม่ใช่บอกทุกคนเลย
ต่อหน้ากล้องเนี้ยเป็นพยานกล้อง
ใช่ไหม งานจิวเวลรี่
โอ้เหรียญพ่อทบเลยเท่าไหร่
ฮะ
เหรียญพ่อทบอ่ะเหรียญพ่อทบ เหรียญวัดโกสินารายณ์
ไหนวะพี่เรียนไหนวะ พี่มาถามผมผมจำไม่ได้เลย
ไม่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 เออวัดน่าจะจำได้แหละลงเมื่อคืนเลย
ผมลงเองเหรอ
เออเออเออ หุ้ย ไม่ใช่เอ้ยนี่
อันนี้ของพ่ออะไร
พ่อออสวัดโกสินารายณ์
อะไรเนี่ย
น่าจะไม่อันนี้ไม่รู้แต่เนี้ยอันนี้รู้จัก
อ่า เนี่ยสามเหรียญเนี่ยซื้อมาเจ็ดพัน
อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอันนี้สองพัน
อันนี้เหรียญเหยียบโลก
เนี่ยสองพัน
เหรียญเหยียบโลกผมซื้อมาเจ็ดพัน
เราจะถามอย่างนี้ไง
เอาเหรอพี่โจดิพี่
สัตว์
อื
สายซอย
ม
โอ้ยตัวใหญ่กินเลย
อืม อื
เหี้ยใหญ่กินขาด
ม อืม อืม กำลังโหดเลยพี่เอ้ยอย่างงั้นออกมาก่อนช่วงนี้มันหนาวฝน
คือว่าคุ้มนั่นหรอ โอ้มันขายเราอยู่อยู่แล้ว
โอ้ยลมเย็นน่ากลัวว่ะเฮีย ลมมันเย็นจนน่ากลัวว่ะ ครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ยาเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวของที่เด็ดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันงาน ศูนย์ราชการครับงานป่ายับนะเดี๋ยวเราไปผมเตรียมไว้แล้วชุดใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งปันที่วัดทิ้งลายก่อนถ้าชุดนั้นมาหายเละเทะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอที่งานประกวดพระกันเอ้ยงานประกวดศูนย์ราชการเนาะของป่างานป่าครับงานป่ายับจัดเดี๋ยวเราไปเจอที่งานเสาร์หน้านะเดี๋ยวเจอกันครับ
เอาแค่นี้พอนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ป๋าป๋ากูไม่เหมาแล้วเหรอ นี่นี่มันระดับระดับป๋าป๋าหวงเลยเนี่ย
เหมาอะไรอ่ะ
ระดับป๋าหวงไม่กล้าเหมาแล้วอะ
เหมาอะไรอ่ะ แพงก็เหมาได้นะ เออเอาป๋าลองเกินหน่อยดิ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เอาแสนหนึ่ง
เนี่ยนะ
จ้ะเพิ่งลงเลยขายได้ห้าร้อยเอง
ขายได้ห้าร้อย
ก็ก็ยังไม่มีใครคิดตังค์เลยก็เรื่องเลือกกันอยู่เลยก็ผมเพิ่งจะลง ว่าไงพี่เดียเอาไปห้าบาท
สามร้อย
ตังมา เออปกติมันไม่ใช่คนแบบนี้นะตลาดอะมันต้องเยอะกว่านี้อะ
ตีห้าไม่
เฮ้ย
ตีห้ายังน้อยอยู่เลย
เพิ่งเงียบสุกแรกเหรอ
สุกนี้กับสุกแล้วก็พอๆกัน
เหรอ
จะโทรไปบอกว่าฝนน้อยแล้วฝนตก
ฝนแม่งจะมา
จะโทรทักบอกอีกแล้ว
ผมขายแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวผมก็กลับแล้ว
ไปแล้วเด้อ
ผมมาขำๆครับพี่เดียครับผมครับ
กูมาได้มาเฉยนะพันห้า ถามบอกว่า
<laughs>
รอลูกนี้เราดูแล้ว เขาขายแล้ว ซื้อถึงห้าหมื่นนะ
ไอ้ไหนองค์ที่ผมได้มาล่ะ
ซื้อจริงนะมันบอกห้าหมื่นเขาขายก็บอกนะ
แล้วไม่ปูแย้มยุคแรก
บอกว่าไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาอะได้มาเสร็จปุ๊บได้ล็อตล้านกว่าเลย ถ้าขายบอกนะ
มีมีพี่ปอนขอซื้ออะไรวะสองหมื่น
โอ้โห
พี่เดียบอกกูมาตรงนั้นที่ซื้อซื้อมาพันห้ายกเพื่อพวกพี่เดียขอซื้อห้าหกหมื่น
ซื้อจริงอ่ะ
ไอ้พี่ปอนบอกว่าอะไรสองหมื่นซื้อนะ จำได้ที่ได้มาล่าสุดอะ
ขายบอกเลยแล้ว
ป๋าหวงผ่อนได้สามอาทิตย์อะ สามอาทิตย์อะผ่อนได้อะป๋าหวง ก่อนจะนิ่งพี่ก็กิ้งมาก่อนอะ เขารีบไปไหนวะ เขารีบไปไหนวะน่ะ นี่ไง สวัสดีครับ พี่พาดฝนมา เอาถ้ามันตกก็ขึ้นรถเลยเอารถมาจอดรออย่างนี้เลย ทำครับ
ป้าเนี่ยเอาไป ขัดหน่อยเนาะก็พอใส่อะไรได้
แล้วก็ขายขายกระเป๋าสองร้อยไปขายเลยเด็ก
เอาโอ้กระเป๋างี้อุ้ยตกว่ะพี่พาดฝนตก
เอาไปล้างๆหน่อยนะขัดขัดก็ใส่อะไรได้
เอาป๋าหวงแล้วป๋าหวงยังไงยังไงยก
ป๋าวงเอาขึ้นรถเลยเปล่าฝนตกแล้ว เอาเร็วๆตัดสินใจเร็วๆ เดี๋ยวรถไปส่งเดี๋ยวรถไปส่ง ตัดสินใจเร็วๆตัดสินใจเร็วๆเดี๋ยวมาคุยทางนี้เดี๋ยวมาคุยทางนี้ ทุกอย่างจะได้ลงตัว เอาพันห้าพี่
แปดร้อยนะลูกพี่
เอาตังมา
นี่ครับพี่
ขอบคุณครับ แสนหนึ่งพี่ เดี๋ยวขนให้มีรถขนฝนตกแล้วกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวขอถุงไปนะ
ขายได้สามคนเองเนี่ยรถผมไง
ซื้อใหม่แล้ว
ซื้อใหม่ตั้งนานแล้ว
เก่งว่ะ ต้องงี้ดิสมฐานะหน่อย
<laughs>
โอ๊ต ตังมา มือหนึ่งระดับประเทศพี่หนึ่งสวัสดีครับ
สองบาทแล้วกัน ได้เลยเอาเอาเอาเจ็ดเจ็ดร้อยพี่
เอาไปลงเย่
เอาใครต่อมาผมขายเลยผมกลับบ้านแล้วฝนตก
ธนาคารอะไรครับ
กสิกรฮะ เดินมาคุยกันซิบข้างหูเร็ว
เลขอะไรครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ สี่ห้าแปดห้า
ยกมือแล้วจะรถยกมือแล้วอ่ะ
ขายจันต้องดีกว่า
แปดสิบ ครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุนครับ
มันไม่ค่อยมีอะไรอยู่รถนายรถนายเนี่ยแหละ
มันไม่ได้ไม่ได้ รถรถผมเองครับ
โอ้โหนี่
ขององค์ย่อยๆพี่เท่าไหร่
เอาไปสามบาท
สองบาท
ตังมา
รวยไปล้านล้าน
จ๋า เอา สามร้อยพี่
รวยไปล้านล้าน
กสิกรครับกสิกร
สมเด็จองค์ดูเล็ก
สองร้อยได้ไหม
ห้าหมื่นไง
โอ้ยมันถูกไป
สองร้อยได้ไหม
อะไรนะ
สองร้อยได้ไหม
ตังมาพี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มันมีแต่สมเด็จเนี่ย
หนึ่งสองศูนย์
มีแต่วัดระฆังทั้งนั้นเลย
สี่ห้าแปดห้า
ตกได้ไหม
เจ็ดแล้วพี่ถูกแล้ว
มีแต่วัดระฆังทั้งนั้น
โอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเนี่ยเดี๋ยวรถขนไปส่งให้ถึงที่เลย
ลูก
รถขนผมมาแล้วเนี่ยไปฝนตกแล้วไป เอาขึ้นรถไปแล้วค่อยโอนให้ผม เออคนขนผมมี สองบาทพี่ เอาตังค์มา ขนขนผมมี ได้ชุดนี้ไปเกิด ขายให้ถูกๆนะ สองบาท
ใบหนึ่ง
เอาตังค์มา
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หลับตาหลับตาเปิดเลยเป็นไง ขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้โหทำนี้ดียังไม่ต่อแล้ว
อืม แกแกเขาหยิบเขาหน้าพาเขาไปรอดไงแต่ดีนะเขาไม่ต่อ
เดี๋ยวดูก่อนดิ กูก็อันเก่าเลย
มีเพิ่มมาบ้านเดียวเองหน่อยเดียว มีเพิ่มมาบ้านเดียวตอนคืน สามร้อย นี่ไงจ่ายเลยไม่ต่อได้ไหมครับ ซื้อดีมาก ขอบคุณครับ เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเลยรถพี่น้อยไหน <laughs> พี่พี่พาไปส่งบ้าน ผลเลยห้าสิบห้าเร็วจบแล้วครับพี่น้องเหมาไปแล้วครับห้าหมื่นห้านะครับเมื่อวานไปต่อผม กูขายแล้วเนี่ย <laughs> โคตรโคตรถูกเลยครับห้าหมื่นห้าครับจบแล้ววันนี้ก็โคตรเงียบเลยครับวัดกระทิงลายแต่ขายให้ให้ให้เหี่ยเข้าไปนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับว่าผมไม่ได้มาหลายศุกร์เป็นสิบอาทิตย์เลย ก็ประมาณนี้ก็ใครมีพระจะปล่อยก็ติดต่อเข้ามาขายผมได้นะครับหรือจะมาซื้อพระผมแบ่งปันหน้าร้านก็ทุกวันพฤหัสนะครับที่ร้านพระบ้านทั่วไทยปักหมุด จี พี เอส มาว่าพระบ้านทั่วไทยนะครับขึ้นเลยอยู่สัตหีบนะ เดี๋ยวถ้าไปขึ้นกรุงเทพไม่ใช่นะร้านผมอยู่สัตหีบนะครับใครจะมาขายก็เข้ามาได้นะครับแล้วเบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ โอ ที สาม แปด ห้า เพจพระบ้านทั่วไทยนะครับช่อง YouTube โอ๊ตสถิต FC TikTok พระบ้านทั่วไทย FC ร้านผมเปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนทุกๆวันนะครับ ปิดเฉพาะวันที่ผมไปซื้อพระจากจังหวัดไม่มีวันหยุดเนาะผมก็จะถ้าผมไม่อยู่ร้านผมก็จะโพสต์บอกหน้าเพจนะติดตามผมในเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ